สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ FC ทุกทุกท่านนะคะ Happy Birthday Happy Birthday เจ๊ลำ Happy Birthday เจ๊ลำนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อเจ๊ลำเด้ออู้ โอ้อ้วนขนาดดูนาโนดูนาโนนาโน นาโนดีใจนาโนดีใจ นาโนดีใจ น้องหวานใจกับพ่อมาเยี่ยม เอ้ย พี่โนพี่โนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้องหวานใจเอากดกดกดพี่โนดิกดพี่โนดิ
ก่อน
หวานใจ สุขสันต์วันเกิดเด้อเจลำ อู้เจลำ จะได้อ้วนคักอ้วนแน่เลย อ้วนมากนะคะแม่แม่จ๋า ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อเจลำเด้อนะคะ เป็นช้างเชือกแรกที่นะคะขี่ เชือกแรกนะคะที่ นะคะเป็นมา อู้เดี๋ยวนี้ใหญ่มากเลยเนาะ อ้วนขนาด ถอดออกแล้วแปลงร่างแล้ว นาโน นาโน เฮ็ดตา เออหวานใจบุหูจักยานหยังเลย หวานใจว่ายานหยังเลยหวานใจน่ะ
กีฬำกีฬำกีฬำ กีฬำนะ
Happy birthday 36 ปีปีนี้เลยเด้นี่
กีฬำกีฬำ กีฬำสบายดีบ่
นะหามเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะเล็กเล็กๆประมาณ จักปี ตอนที่เจ้าเลี้ยงนะไอเจ๊ลำอายุจักปี ฮะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
7 ปี จักปี7 ปีบ่ตอนที่เลี้ยงอ่ะ
โอ้เป็นสิบสิบปีแล้ว
ตอนที่เลี้ยงเจลำอายุเท่าไหร่ ประมาณ7 ปีได้เนาะ ฮะ ประมาณนั้นแหละตัวน้อยๆ มือดูหวานใจพวกหูจักจานยังอีหลีเลยค่ะพี่น้องมึง เออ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  <laughs> ว่าย่านว่าย่านว่าย่านจังไหนหูจังว่าย่านสร้างยังวะ <laughs> อะ จังไหนจังหูย่านสร้างจังเวทมึง
เจ๊ลำบ่
ขี่เลยขี่เลย อีหละขี่เลย อืม อู้
ลำลำลำ
โอ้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 พี่บัวพี่บัว <laughs> พี่บัวทำอะไรพี่ชื่นนะ โอ้ ใหญ่ไว้เนาะสร้างไหม แป๊บเดียวใหญ่ นาโน่ก็อ้วนเอาอ้วนเอา ดูพี่ชื่นน่ะดูพี่ชื่นน่ะดูพี่ชื่นน่ะ นาโนบอกหนูก็อ้วนอยู่นี่อ้วนแห้ง นี่แหละเป็นช้างเชือกแรกนะคะที่นาหำเลี้ยง
ดู
นี่ น้องหวานใจก็บ่ฮู้จักย่านอีหลี แต่เด็กหน่อยบางคนนี่เอาเขามาไกลบ่ได้เด้ค่ะแม่ๆจ๋า อ้ายหล่ะก็เต้นเนาะ ดีใจดีใจ ดีใจ อ่ะเต้นเต้นเลยเต้นเลยเอ๊ะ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  เอ๊ะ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  ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Happy Birthday เจลำเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเพิ่มพูนในเด้อค่ะ แล้วพี่โนดีใจดีใจ พี่โนแม่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า